การตรวจสอบชิ้นส่วนคลัตช์ หนึ่ง ตรวจสอบการสึกหรอหรือการชำรุดเสียหายของแผ่นคลัตช์ ใช้เวอร์เนียร์วัดความลึกของหัวหมุดย้ำ ค่าที่วัดได้อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง มิลลิเมตร ค่ามาตรฐาน ค่าความลึกสูงสุดของหมุดย้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม วัดอีกด้านหนึ่ง มุมแรกได้ หนึ่งจุดหกสอง มิลลิเมตร วัดมุมที่สองได้ หนึ่งจุดหกสาม มิลลิเมตร และวัดจุดสุดท้ายได้ หนึ่งจุดหกศูนย์ มิลลิเมตร ถ้าพบข้อบกพร่องทำการซ่อมหรือเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่
ขั้นตอนต่อไปเป็นการติดตั้งไดอะเกจเพื่อวัดความบิดเบี้ยวของล้อช่วยแรง โดยผูกเชือกและติดตั้งไดอะเกจให้อยู่ในแนวตั้งฉาก จัดวางตำแหน่งไดอะเกจกับล้อช่วยแรง โดยที่ไดอะเกจอยู่ช่วงประมาณตรงกลางของล้อช่วยแรง หลังจากนั้นทำการกดเข็มไดอะเกจลงไปประมาณ สี่ มิลลิเมตร ทำการหมุนเครื่องยนต์
ใช้เกจตรวจสอบความบิดเบี้ยวของล้อช่วยแรง ค่าความบิดเบี้ยวสูงสุดของค่ามาตรฐานอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ค่าที่วัดได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร ถ้าค่าความบิดเบี้ยวมากเกินไปทำการซ่อมหรือเปลี่ยนล้อช่วยแรงใหม่ ตรวจสอบลูกปืนปลายเกียร์ หมุนลูกปืนด้วยมือในขณะใช้แรงกดไปตามทิศทางทางการหมุน ถ้าลูกปืนมีการติดขัดหรือฝืดมาก เปลี่ยนลูกปืนปลายเกียร์ใหม่ ลูกปืนเป็นแบบหล่อลื่นถาวร จึงไม่มีความจำเป็นต้องทำความสะอาดหรือการหล่อลื่นอีก